คลิปนี้จะพาไปชมการรื้อบ้านลุกล้ำริมคลองเปรมประชากรแถววัดดอนเมืองครับ สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามช่อง BOO planet นะครับตอนนี้ผมอยู่ย่านดอนเมืองนะครับมองออกไปก็จะเห็น ทางรถไฟสายสีแดงนะครับผมลงที่สถานีดอนเมืองแล้วก็เดินมานิดนึงตรงนี้นะครับเข้าซอยมาประมาณ150เมตรก็จะเห็นคลองเปรมประชากร ถ้าเรามองไปทางนี้นะครับจะเป็นทิศใต้ข้างหน้าจะเป็นถนนแจ้งวัฒนะก็ยังไม่เห็นการ รื้อถอนบ้านเรือนสองฝั่งคลองนะครับแต่ว่าเดี๋ยวมองกลับไปอีกด้านหนึ่งเนี่ยนะครับด้านนี้นะครับ จะเห็นว่ามีการรื้อถอนบ้านเรือนออกไปพอสมควรนะครับตรงนี้ยังไม่เยอะนะครับเดี๋ยวจะเดินไป ด้านหน้าที่อยู่ ใกล้ๆกับวัดดอนเมืองนะครับแถว ตรงข้ามสนามบินดอนเมือง ป้ายประชาสัมพันธ์ก็เขียนนะครับโครงการสร้างเขื่อนคสลคลองเปรมประชากรตั้งแต่ถนนสงประภาถึงถนนแจ้งวัฒนะนะครับก็ยาวเลยนะ เห็นมีข้อมูลว่าข้างล่างก็ทำเป็นอุโมงค์ยักษ์สำหรับระบายน้ำด้วยนะครับยาวจากตรงนี้ไปถึงถนนรัชดาภิเษกเลยนะครับ10 กว่ากิโล จากจุดนี้เราจะเดินไปตามถนนประมาณ 400-500 เมตรนะครับผมก็นั่งวินมอเตอร์ไซค์มานะครับถึงตรงโรงแรมอมรีแอร์พอร์ตนะครับก็จะมีซอยเชิดวุฒากาศ 11 นะครับ ก็จะเดินเข้าซอยนี้ไปดูด้านในริมคลองเปรมประชากรนะครับจริงๆเดินเข้าถนนที่อยู่ในโรงแรมก็ได้นะครับเห็นมีวินมอเตอร์ไซค์หรือว่า Grab ก็ใช้ถนน ผ่านข้างโรงแรมนะครับขากลับผมก็เดินออกมาทางนั้นเช่นกันถนนตรงนี้นะครับจะซ้อนกัน3เส้นเลยนะครับคือถนนเชิดวุฒากาศนะครับถัดไปทางขวามือก็จะเป็นถนนกำแพงเพชร6ใช่ไหมฮะแล้วก็ข้างบนจะเป็นโครงสร้างรถไฟฟ้าชานเมืองสีแดงกับไฮสปีดในอนาคตแล้วก็ถัดไปก็จะเป็นถนนวิภาวดีรังสิตข้างบนก็จะมีดอนเมืองโทเวแล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นสนามบินดอนเมืองนะครับเราเข้ามาในซอยจะเป็นซอยแคบๆที่มีมอเตอร์ไซค์จอดเยอะๆเนี่ยนะครับ ขวามือเราก็จะเห็นอาคารของ โรงแรมนะครับบางคนอาจจะคิดว่าดอนเมืองเนี่ยเป็นชานเมืองนะครับแถวสนามบินเนี่ยไม่น่าจะมีชุมชนแออัดแต่จริงๆเนี่ยมีอยู่มานานแล้วนะครับหลายสิบปี ก็ลุกล้ำริมคลองเนี่ยนะครับแต่ตอนนี้ก็ต้องรื้อถอนออกไป เช่นกันนะครับตรงนี้จากถนนใหญ่ก็เข้ามาประมาณไม่เกิน200เมตรนะครับก็จะถึงริมคลองเปรมประชากรก็จะมีชุมชนหน้าท่าอากาศยานด้านใต้นะครับเดี๋ยวเราจะเห็นว่า รื้อถอนออกไปเกือบหมดแล้วนะครับสภาพก่อนรื้อถอนก็คงคล้ายๆหลายๆชุมชนที่ลุกล้ำริมคลองนะครับคลองเปรมประชากรคลองลาดพร้าวก็คือมีถนนเล็กๆนะครับชุมชนที่ลุกล้ำก็จะปลูกบ้านสองข้างของถนนนะครับด้านขวามือก็จะต้อง ลงไปในคลองส่วนทางด้านซ้ายมืออันนี้ไม่มีนะครับน่าจะเป็นที่ของ แฟลตทหารอากาศนะครับถ้าผิดขออภัยด้วยนะครับ ทางขวามืออีกฝั่งหนึ่งของคลองเนี่ยก็ยังไม่เห็นมีการรื้อถอนนะครับแต่ก็น่าจะ อยู่ในโครงการด้วยเช่นกันนะครับเดี๋ยวจะลงไปดูนิดหน่อย ก็อาจจะไม่เหมือนจุดอื่นที่เราเคยไปทำนะครับ อันนี้เขาจะเขียนว่า รื้อถอนแล้วเป็นการสร้างเขื่อนคสล แต่ตรงจุดนี้น่าจะไม่มีการสร้างพวกบ้านมั่นคงบ้านประชารัฐนะครับ เหมือน ที่เราเคยพาไปคลองลาดพร้าวหรือคลองเปรมประชากรตรงรังสิตหรือว่าวัดเสมียนนารีนะครับ ซึ่งบางจุดเขาก็สร้างบ้านเป็นแบบหันหลังชนกัน back to back นะครับ แต่ตรงนี้ผมหาข้อมูลไม่เจอว่านอกจากสร้างเขื่อนแล้วก็อุโมงค์ยักษ์ระบายน้ำแล้วข้างบนเนี่ยเขาจะปรับปรุงพื้นที่เป็นอะไรนะครับ จะเห็นว่าบางบ้านนี่ก็สร้างแบบถาวรเลยนะครับ ถึงจะมีขนาดเล็กแล้วก็จะเห็นพวกห้องน้ำชักโครกเนี่ย <laughs> เต็มเลย จะนับว่ามีกี่ครัวเรือนเนี่ยนับห้องน้ำก็น่าจะได้นะครับ แล้วตรงสะพานเนี่ยจะเห็นว่ามีห้องน้ำคือถ้าไปดูใน Google Street View นะครับ จะเห็นว่ามีบ้านปลูกเนี่ย ติดสะพานอันนี้เลยนะครับ มันถึงจะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วเดินกลับมาตรงนี้ก็ด้านหลังของโรงแรม อมรีแอร์พอร์ตนะครับ ซึ่งเขาจะมีทางข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง มองไปข้างหน้าก็จะเห็นวัดดอนเมืองนะครับ ตรงนี้ก็จะมีชุมชนเปรมประชาสมบูรณ์ด้วยนะครับ ถ้าอยากรู้ว่าแถวนี้เคยปลูกบ้านเป็นยังไงไปดูใน Google Street View ทางขวามือที่ติดกับ โรงแรมเนี่ยก็เหมือนจะเป็นร้านค้าร้านส้มตำอะไรเนี่ย หลายคนก็อาจจะเคยผ่านตาข้อมูลที่เขาบอกว่ากรุงเทพเนี่ยเขตชั้นในเนี่ยประชากรลดลงนะครับ แต่ว่าเขตรอบนอกอ่ะกับคนอยู่อาศัยประชากรเพิ่มมากขึ้น หลายคนก็อาจจะบอกว่ามันก็ make sense นะเพราะว่าเมืองมันขยายขึ้น แต่ทีนี้ว่าเมืองรอบนอกอ่ะ infrastructure มันขยายไปไม่ทันนะครับ มันไม่สะดวกสบายเหมือนอยู่ในเมืองนะครับ พวก ระบบ รถไฟฟ้าหรือว่า โรงเรียนวัดศาสนสถานหรือว่าสถานที่ราชการเนี่ยบางทีจะไปติดต่อแต่ละทีเนี่ยลำบากนะครับ คือในเมืองเนี่ยอาจจะสะดวกแต่ว่า สู้ค่าเช่าไม่ไหวนะครับ บ้านก็ไม่มีปัญญาซื้อนะครับ ก็ไปซื้อเอาเขตรอบนอกนะครับ แต่ก็จะเจอปัญหาอย่างนี้นะ บางจุดเนี่ยไม่มีรถเมล์นะครับ ถ้าไม่มีรถหรือว่าเด็กนักเรียนไปโรงเรียนเนี่ยต้องเผื่อเวลากันเป็นชั่วโมง มันก็ทำให้คุณภาพชีวิตเนี่ยลำบาก ทีนี้การออกแบบเมืองที่ดีนะครับ มันจะต้องตอบโจทย์กับคนทุกระดับนะครับ ไม่ใช่ เขตในเมืองเนี่ยจะเหลือแต่คอนโดหรูหราแล้วก็ สวนสาธารณะ ห้างสรรพสินค้านะครับ แต่เราก็จะต้องมีคนขับรถเมล์มีรปภ.มีคนขับแก๊ปขับวินมอเตอร์ไซค์นะครับ มีคนงานก่อสร้างลูกจ้างร้านค้าต่างๆนะครับ เวลาที่มีโครงการจัดสรรที่ดินของเมืองนะครับเขาก็จะต้องมีการคำนึงถึงคนทุกกลุ่มด้วยนะครับ คนที่บุกรุกที่ดินของรัฐนะครับ บางทีเขาอยู่กันมา 30-40 ปี แล้วก็เป็นชุมชนนะครับ มีหลายพันชีวิต อันนี้ผมก็ไม่ได้สนับสนุนหรือว่าเข้าข้างคนที่เขาบุกรุกพื้นที่นะครับ แต่ว่าการแก้ไขมันก็ต้องหาทางออกให้กับคนทุกฝ่ายนะครับ ถ้าเราสุดโต่งเราด่าเราไล่อย่างเดียวมันก็แก้ไขปัญหาไม่ได้นะครับ อย่างที่เขาทำพวกโครงการบ้านมั่นคงเนี่ยก็ถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับ บางทีเราไปถ่ายทำคลิปเนี่ยยังแอบอิจฉานะครับ ถึงมันจะเป็นบ้านขนาดเล็กเนี่ยแต่ว่า บางชุมชนเนี่ยอยู่ใกล้ระบบขนส่งนะใกล้รถไฟฟ้า จะไปทำงานไปทำธุระที่เขต CBD นี่ก็สะดวก เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่อยู่ในโครงการเนี่ย ก็ไม่ควรต่อต้านนะครับ ควรจะเข้ามาอยู่ในระบบนะครับ เสียค่าเช่าค่าอะไรบ้างนะครับ ถือว่าคุณเนี่ยโชคดีกว่าคนที่มีเงินแล้วไปซื้อบ้านตามชานเมืองนะครับ บางทีเนี่ยไม่มีรถเมล์นะครับ รถสองแถวก็ยังหายากเลย ก็ถือว่ามาแชร์กันนะครับ เราก็ไม่ได้เป็นช่องข่าวช่อง Official อะไร ผมก็เดินมาถึงที่ถนนสงประภานะครับ แล้วก็วัดดอนเมือง ตรงคลองเปรมประชากรเนี่ยก็มองกลับไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดสิ้นสุดโครงการที่เขารื้อถอนกันอยู่เนี่ยนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงประมาณเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม BOO Planet นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ